เมื่อเด็กหนุ่มมปลายสองคนท้าว่าใครจะออกจากเกมสยองใน Roblox ได้ไวกว่ากัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เนื้อหาในคลิปนี้เพื่อการศึกษาและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กหนุ่มทั้งสองคนได้เข้าไปใน Roblox และเล่นเกม Red World โลกสีแดงสด ทั้งคู่มีภารกิจที่จะต้องหาทางออกให้ได้ โดยมีภาพสยองในเกม และเสียงสุดแปลก โผล่ขึ้นมาตลอดทาง แต่ระหว่างทางทั้งคู่ก็ต้องตกใจ เพราะเกมมันชอบ glitch กระตุกตลอด แถมมีเสียงแปลกๆในเกม ที่ยังทำให้ขนหัวลุกเป็นระยะอีกด้วย จากแค่การเล่นเกมกลายเป็นการเอาตัวรอด เมื่อทั้งคู่หาทางออกจากเกมไม่ได้ ร่างสีดำปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับข้อความแปลกๆที่ขึ้นบนหน้าจอ ก่อนที่สัญญาณของทั้งคู่จะหายไปจากเซิร์ฟเวอร์ตลอดกาล ผู้เล่น Roblox คนอื่นๆต่างมาตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับเกมนี้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีที่หนึ่งทฤษฎีเอาชีวิตรอดในนรก บ้างบอกว่า Red World คือการจำลองชีวิตหลังความในนรก การที่ผู้เล่นจะต้องเดินหาทางออกอย่างทรมาน ในเขาวงกตสีแดงดำ เหมือนกับการผจญอยู่ในนรกอันร้อนเผาที่เราต้องมารับกรรมอย่างไม่มีวันจบวันสิ้น ทฤษฎีที่สอง เกมสยองแนวจิตวิทยา Psychological Horror การที่เกมไม่ได้มีภาพผีหลอก ภาพสยองขวัญ แต่เน้นเล่นกับความรู้สึกของคนที่เล่น ให้เกิดความกลัวขึ้นมาภายในจิตใจ และยังมีทฤษฎีอื่นๆเกี่ยวกับ Red World อีกมากมาย ที่ผู้เล่นต่างพยายามหาคำอธิบายเกี่ยวกับเกมนี้ แล้วพวกเราเชื่อในทฤษฎีไหนกัน เมนบอกเจมินได้นะ